ลำดับต่อจากนี้ในนามเจ้าภาพ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน พลตำรวจตรีวรชาติแสนคำ ผู้บังคับการสืบสวน ตำรวจภูธรภาคหนึ่งประธานในพิธีได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์เจ้าอธิการดรธีราพล อมรรังสีเจ้าอาวาสวัดศรีกุญชร เจ้าคณะตำบลอินทประมูล ประธานสงฆ์ได้เมตตาเป็นองค์พินาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ขอทาน พระอาจารย์ มีใครบ้างครับ
เรียนให้ทุกท่านได้ถือธูปครับ ขอกราบนิมนต์ พระสุมนตรีนะครับได้ปรารภอัน องค์ธรรมสังเวชเป็นลำดับแรกนะครับหลังจากนั้นจะขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ